คุณเชื่อในผีไหม แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใดแต่ยังมีบางภาพถ่ายที่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายไม่ได้ วันนี้เราขอพาคุณไปดู10ภาพถ่ายติดวิญญาณสุดหลอนของไทย 10 มือใครหว่า งานนี้ชายคนนี้คงจะไม่กล้าไปนอนถ่ายรูปในโรงแรมคนเดียวอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวถ่ายเซลฟี่ตัวเองเล่นแต่ดันมีมือปริศนาที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เพราะในห้องนั้นยืนยันว่านอนคนเดียว แถมมือข้างหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อยู่อีกข้างก็แนบลำตัวแล้วมือที่สามนั่นคืออะไรเอ่ย 9 เล่นด้วยคนสิ จริงๆ รูปนี้ถ้าไม่ได้สังเกตอะไรมากก็คงไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าไปนั่งอยู่บนจุดสูงสุดของชิงช้าสวรรค์ที่แน่นอนว่าต่อให้เก่งกาจยังไงก็คงไม่มีใครทำแบบนั้นได้แน่ถ้าไม่ใช่ผผี 8 ตลกไม่ออก นี่เป็นอีกรูปที่เอาลงโซเชียลแล้วเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตก็ลองสังเกตในวงกลมสีแดงดีๆสิคะดูยังไงๆก็เหมือนคน3คนถ่ายรูปด้วยกันแต่ทำไมในรูปถึงมีแค่2แล้วทั้ง2คนยังบอกอีกด้วยว่าในห้องนั้นไม่มีใครแต่งตัวเหมือนชายในรูปเลยแล้วคำถามคือเขาคือใครวะ 7 หัวอยู่ไหนล่ะเนี่ย ภาพนี้ไม่ได้มีการถ่ายติดวิญญาณหรือติดอะไรมาแต่อย่างใดแต่กลับเป็นรูปที่หัวหายใช่แล้วค่ะหัวของคุณผู้หญิงท่านนั้นหายไปทั้งที่ตอนถ่ายก็ไม่ได้ก้มหัวลงหรือต่อให้ก้มยังไงก็ไม่มีทางที่หัวจะหายไปแบบนั้นได้พอรูปออกมาทั้งเจ้าตัวและช่างภาพเลยต้องรีบไปทำบุญกันใหญ่ 6 ถ่ายไม่เลือกที่ ก็ผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาอยู่ถึงได้อยากไปถ่ายรูปกับรถของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองทั้งที่จริงๆแล้วรถพวกนี้มีเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะไปรับคนเจ็บคนตายกันทุกวันก็เลยโดนดีมีเด็กมาถ่ายรูปด้วยซะเลยแถมยังเป็นหน้าเด็กที่ดูยังไงก็ไม่ใช่คนดูต่ออันดับ 1-5 ต่อได้ใน EP 2 นาถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ